ก็ดี
เมื่อถ้านับในพหุจักรวาลนี้เรื่องนี้เป็น
พหุจักรวาลเหรอ
เป็นหนึ่งในละติจูดที่ไปได้ถึง หนึ่งจุดแปด อันนี้คือคนดูเกินประเทศแล้วนะ เกินประชากรไทยที่มีอยู่แล้วครับพี่เก่งจริงมี สิบสอง อี พีครับ
ครับ
ก็หวังว่ามันจะมันจะ มันจะไปแบบไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีอยาก ให้พี่ๆ support กันอยู่เรื่อยๆไม่
เอานะอย่ามานะ ก็ดี
เมื่อถ้านับในพหุจักรวาลนี้เรื่องนี้เป็น
พหุจักรวาลเหรอ
เป็นหนึ่งในละติจูดที่ไปได้ถึง หนึ่งจุดแปด
อ่ะเอาแล้วเนาะ <laughs> โอเคสวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
ล่าสุดกรุงเทพก็กวาดไป หนึ่งจุดแปด เห็นเรตติ้ง
ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณชาวกรุงเทพแล้วก็ ชาวทุกจังหวัดเลยครับก็ขอบคุณมากๆที่เอ็นดูเขมจิราก็อยากให้ทุกคน support แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับในการถ่ายทำอันนี้ยังถ่ายทำอยู่เนาะใกล้จบแล้ว
ครับ
อืมแล้ว
ก็
มีกี่ อี พี คะ
จริงๆมี สิบสอง อี พีครับ
ครับ
เฮ้ย
ก็หวังว่ามันจะมันจะมันจะไปแบบไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็มีอยาก ให้พี่ๆ support กันอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆ
ครับ
นี่แค่เป็นช่วงเริ่มต้นเองของเขมจิราต้องรอดเนี่ยฮะ มันยังมี อี พี ที่ น่ารักแล้วก็เข้มข้นอีกเยอะ
ครับ
อี พี นี้เพิ่งแค่แบบว่า
หลายคนก็บอกว่าแค่เกี่ยวแค่นี้ก็คือกวาดไปแล้ว หนึ่งจุดแปด ถ้าไป อี พี หน้าตอนต่อไปมันจะยังไงดีคะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนต่อไปอาจจะนิ้วก้อยมาแล้วอาจจะเป็นนิ้วนาง
หรือนิ้วชี้
อีกพีหนึ่งก็อาจจะเป็นนิ้วกลางแล้วนิ้วชี้นิ้วโป้ง
อาจจะเป็นในส่วนของของนิ้วนี้
เดี๋ยวเราจะครบเมื่อไหร่เนี่ย
เออ
<laughs>
เพิ่มเพิ่มอีกทีนะ
เออเราเราจะครบเมื่อไหร่เนี่ยฮะ
เออ อะไรนะครับ
เราจะครบเมื่อไหร่
ก็ จะคบก็ต่อเมื่อ บอกรักกันครับ
เออถ้าบอกรักกันมันก็จะน่าจะเรตติ้งมันจะต้องสิบเลยไหมเนี่ย พอแค่แบบเกี่ยวแค่นี้ก็คือแบบ
สิบเท่าไหร่นะปิงจะเอาเท่าไหร่นะ
ฮะ ปีจะเอาเท่าไหร่อะไร
สิบเก้าเหรอ
อันนี้คือคนดูเกินประเทศแล้วนะ เกินประชากรไทยที่มีอยู่แล้วครับพี่เก่ง
เป็นจักรวาลก็ได้
อันนี้อาจจะต้องมีการนับรวมถึง
จักรวาล
ใดๆต่างๆที่อยู่ใน
เมื่อกี้เออเมื่อกี้
เออ
บ้านหรือว่าตามสถานที่ที่เราอาจจะไม่เห็น
ไม่แต่เราดีลกับอีก อีกมิติหนึ่งได้นะ
อ่ะ แพลตฟอร์มใหม่ๆ
พูดแล้วนะ
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวไม่มีใครรู้จักนะ
ขอโทษครับ
ไม่มีใครหาร่วมนะ
ไม่เอานะอย่ามานะ
ไม่ ไม่หมายถึงว่าการฉายในมิติใหม่ๆอาจจะเป็นฉาย
ไม่เอานะ
เออ
กลางแปลงหรือเปล่าที่ไม่ใช่ดิจิตอลหรือ
เออ
ฉายนอกกาแล็กซี่ไง
อะไร
โอเค
ก็อาจจะยัง หรือจะเป็นโปรเจกต์ในอนาคต
เออก็ก็ได้ครับ
แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้เราโฟกัสที่ประเทศไทยแล้วก็ในกรุงเทพก่อนครับ
ครับ ใช
ยังไงก็หนึ่งจุดแปด
่
เป็นตัวเลขที่สำหรับเด็กใหม่แบบพวกเราเนี่ยถือว่ามันเกินความคาดหมายมากๆแล้ว แล้วก็
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ appreciate มากๆครับ อยากให้ทุกคน support กันแบบนี้ไปอีกตลอดทางเลยครับ
ใช่ใช่ครับ
อืมเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่หนึ่งจุดแปดเพราะว่าคนดูสดเนี่ย
ครับ
หนึ่งล้านคนเนี่ย
โอ้โห
ตกใจหน่อยหนึ่งล้านคนเลยอ่ะโอ้
เออ
โห
โห เอเนจีหมดแล้ว
เจอ
ก็ เรียกว่ายังไงมัน มันเกินฝันมากๆเนาะมันเกินฝันแบบเรามากๆคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ไม่ได้มีแค่ part part ของความเชื่อไม่ได้มีแค่ part ของผียังมี part ถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วยมี part เกี่ยวกับอดีตชาติด้วยที่ทุกคนจะได้เห็นกันอะไรแบบนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบได้ดูครบทุกรสเลยอย่าง อี พี ล่าสุดก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่เกี่ยวกับดราม่าเนาะ
ครับ
เป็นดราม่าดราม่าบ้างร้องไห้บ้าง
ร้องไห้หนักมาก ตับพังสุด
ใช่เป็น part ที่ทุกคนจะได้เห็นถึงแบบ อ่า จุดที่ จะได้รู้ว่าตัวละครทำไมถึงทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ย ใช่คลายปมหลายๆอย่างด้วย ครับ